สนที่เรายังมองไม่เห็นนะครับว่าทางกระทรวงหรือทางคณะรัฐมนตรีจะมีนโยบายในการแก้ปัญหานี้ อย่างยั่งยืนอย่างไรและที่สำคัญอย่างที่ผมตั้งคำถามผ่านท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีเลยนะครับว่า วันนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่การเช่าเป็นรายวันแล้ว เมื่อ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พระรามเก้า ตำรวจสามารถขึ้นไปจับชาวต่างชาติสิบห้าคนครับที่ตั้งบ่อนพนันออนไลน์อยู่บนคอนโดโดยเช่าทั้งชั้นนะครับ แล้วให้เฉพาะคนชาติเดียวกันเองขึ้นไปเล่นพนัน ที่คอนโดนี้ และไม่ใช่เท่านั้นครับในพื้นที่พระรามสามที่ประชาชนร้องเรียนผมมาก็มีเหมือนกันที่ เจอเก้าอี้สำหรับนั่งทำงานส่งมาที่ห้องห้องนี้ แปดถึงสิบ ตัว ซึ่งมันผิดปกติวิสัยมากกับการที่เป็นบ้านพักอาศัยขนาดประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางเมตรแต่สั่งเก้าอี้สำหรับทำงานมา สิบ ตัว และที่สำคัญเมื่อเดินผ่านห้องเขาเปิดเข้าไปเห็นตอนเปิดประตูออกมามีจอมีจอทีวีเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราสามารถ ตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันคือฐานของ call center ที่ย้ายมาอยู่กลางเมืองหรือไม่มันคือบ่อนออนไลน์หรือไม่มันคือการชวนหลอกลงทุนหรือไม่และที่สำคัญครับหน้าห้อง ติดภาษาจีน ติดภาษาต่างชาติติดสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่สิ่งที่คนไทยทำเป็นปกติวิสัย แต่แต่นิติไม่สามารถกระทำการใดๆได้ แต่ลูกบ้านไปแจ้งนิตินิติกลับไม่แจ้งไปที่ท้องถิ่น คำถามที่สามของผมครับที่จะฝากท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีนั่นก็คือ จะมีวิธีการอย่างใดไหมครับ ที่กระทรวงมหาดไทยจะสามารถ ออกระเบียบ หรือ หาความตกลงความร่วมมือ ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต่างๆ เข้าไป ในพื้นที่ของนิติบุคคล หรือให้นิติบุคคลสามารถมีช่องทางนอกจากการติดต่อทางเอกสารปกติไปสู่ท้องถิ่นหรือผู้พักอาศัยสามารถติดต่อตรงผ่านไปที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นโดยไม่ผ่านนิติได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าปัญหานี้ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีจริงๆว่ามันเป็นปัญหาที่ เรากำลังประสบ การถูกยึดครองที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนเพราะแน่นอนคอนโดที่ทุนต่างชาติได้เข้ามายึดครองเนี่ย มีทั้งคอนโดขนาดใหญ่ราคาแพงซึ่ง ผู้ซื้อ ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่า ยูนิตในแต่ละพื้นที่มันน้อยเนื่องจากขนาดมันใหญ่แต่ตอนนี้ปัญหาที่เราเจอคือไม่ว่าจะเป็นลุมพินีไม่ว่าจะเป็นหลายๆที่ที่เป็นคอนโดที่มี ห้องเกิน สามร้อย สี่ร้อย ห้อง แล้วคิดสภาพดูครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของห้อง สามถึงสี่ร้อย ห้องนั่นคือ สองร้อย ห้องอย่างต่ำที่เราจะเจอคนต่างชาติเดินพลุกพล่านลากกระเป๋าเดินทางไปลากกระเป๋าเดินทางมาเดินผ่านหน้าห้องของเราหรือแม้แต่เคสล่าสุดที่ เป็นคนต่างชาติเอาถังดับเพลิงมาฉีดในทางเดินทุบประตู สุดท้าย ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากทางนิติในการที่จะแก้ไขปัญหานี้นอกจากปรับเท่านั้นเพราะว่ามีบทลงโทษเพียงเท่านั้นจึงอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีผ่านไป ที่กระทรวงมหาดไทยเลยนะครับว่าจะมีแนวทางไหนไหมที่จะประสานความร่วมมือหรือออกข้อบังคับใดๆที่จะลดปัญหานี้และแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่มาตอบแต่ว่าก็ยังเป็นคำตอบแบบรูปธรรมที่ยังคงจับต้องไม่ได้แต่ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกวันนี้ต้องบอกจริงๆครับว่ามันเร่งด่วนมากๆแล้วก็เป็นปัญหาที่ผมได้ เรียนให้กับท่านรัฐมนตรีทราบแล้วว่า เมื่อหน่วยงานท้องถิ่นได้ลงไปตรวจสอบกลับกลายเป็นว่าหน่วยงานท้องถิ่น ไม่สามารถเจอผู้กระทำความผิดได้อย่างที่ได้เรียนตัวแรกให้ตัวเลขให้ท่านรัฐมนตรีได้ทราบไปว่าตลอดห้าปีจับได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าราย ถ้าในความเป็นจริงก็คงต้องบอกอย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่ามันน้อยมันน้อยมากจนเหมือน เหมือนเรามองไม่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และที่สำคัญนะครับจากที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเราอาจจะลดสัดส่วนการถือครองของต่างชาติในอาคารชุดให้น้อยกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเองก็คงต้องตั้งคำถามไปยังรัฐบาลปัจจุบันนะครับเพราะว่าในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยแกนนำพรรครัฐบาลเองก็ได้บอกว่าอยากจะขยายการถือครองสัดส่วนของชาวต่างชาติจาก สี่สิบเก้า เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเวลาที่ถือครองจาก ห้าสิบ เป็น เก้าสิบเก้า ปี ตรงนี้เองก็เป็นความสับสนที่เรายังมองไม่เห็นนะครับว่าทางกระทรวงหรือทางคณะรัฐมนตรีจะมีนโยบายในการแก้ปัญหานี้ อย่างยั่งยืนอย่างไรและที่สำคัญอย่างที่ผมตั้งคำถามผ่านท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีเลยนะครับว่า วันนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่การเช่าเป็นรายวันแล้ว เมื่อ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พระรามเก้า ตำรวจสามารถขึ้นไปจับชาวต่างชาติสิบห้าคนครับที่ตั้งบ่อนพนันออนไลน์อยู่บนคอนโดโดยเช่าทั้งชั้นนะครับ แล้วให้เฉพาะคนชาติเดียวกันเองขึ้นไปเล่นพนัน ที่คอนโดนี้ และไม่ใช่เท่านั้นครับในพื้นที่พระรามสามที่ประชาชนร้องเรียนผมมาก็มีเหมือนกันที่ เจอเก้าอี้สำหรับนั่งทำงานส่งมาที่ห้องห้องนี้ แปดถึงสิบ ตัว ซึ่งมันผิดปกติวิสัยมากกับการที่เป็นบ้านพักอาศัยขนาดประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางเมตรแต่สั่งเก้าอี้สำหรับทำงานมา สิบ ตัว และที่สำคัญเมื่อเดินผ่านห้องเขาเปิดเข้าไปเห็นตอนเปิดประตูออกมามีจอมีจอทีวีเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราสามารถ ตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันคือฐานของ call center ที่ย้ายมาอยู่กลางเมืองหรือไม่มันคือบ่อนออนไลน์หรือไม่มันคือการชวนหลอกลงทุนหรือไม่และที่สำคัญครับหน้าห้อง ติดภาษาจีน ติดภาษาต่างชาติ ติดสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่สิ่งที่คนไทยทำเป็นปกติวิสัย แต่แต่นิติไม่สามารถกระทำการใดๆได้ แต่ลูกบ้านไปแจ้งนิติ นิติกลับไม่แจ้งไปที่ท้องถิ่น คำถามที่สามของผมครับที่จะฝากท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีนั่นก็คือ จะมีวิธีการอย่างใดไหมครับ ที่กระทรวงมหาดไทยจะสามารถ ออกระเบียบ หรือหาความตกลงความร่วมมือ ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต่างๆ เข้าไป ในพื้นที่ของนิติบุคคล หรือให้นิติบุคคลสามารถมีช่องทางนอกจากการติดต่อทางเอกสารปกติไปสู่ท้องถิ่น หรือผู้พักอาศัยสามารถติดต่อตรงผ่านไปที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นโดยไม่ผ่านนิติได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าปัญหานี้ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีจริงๆว่ามันเป็นปัญหาที่ เรากำลังประสบ การถูกยึดครองที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชน เพราะแน่นอนคอนโดที่ทุนต่างชาติได้เข้ามายึดครองเนี่ย มีทั้งคอนโดขนาดใหญ่ราคาแพง ซึ่ง ผู้ซื้อ ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่า ยูนิตในแต่ละพื้นที่มันน้อยเนื่องจากขนาดมันใหญ่ แต่ตอนนี้ปัญหาที่เราเจอคือไม่ว่าจะเป็นลุมพินี ไม่ว่าจะเป็นหลายๆที่ที่เป็นคอนโดที่มี ห้องเกิน สามร้อย สี่ร้อย ห้อง แล้วคิดสภาพดูครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของห้อง สามถึงสี่ร้อย ห้องนั่นคือ สองร้อย ห้องอย่างต่ำที่เราจะเจอคนต่างชาติเดินพลุกพล่าน ลากกระเป๋าเดินทางไป ลากกระเป๋าเดินทางมา เดินผ่านหน้าห้องของเรา หรือแม้แต่เคสล่าสุดที่ เป็นคนต่างชาติเอาถังดับเพลิงมาฉีดในทางเดิน ทุบประตู สุดท้าย ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากทางนิติในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ นอกจากปรับเท่านั้น เพราะว่ามีบทลงโทษเพียงเท่านั้น จึงอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีผ่านไป ที่กระทรวงมหาดไทยเลยนะครับ ว่าจะมีแนวทางไหนไหมที่จะประสานความร่วมมือหรือออกข้อบังคับใดๆ ที่จะลดปัญหานี้และแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ
ในกรณีตัวอย่างที่ท่านได้ยกมาค่ะว่าเจ้าหน้าที่ได้จับคนจีนที่เล่นการพนันหรือว่าได้เข้าไปตรวจสอบชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่อาศัย ฉันจะนำเรียนว่านั่นก็คือการที่ทางเราเองได้มีการตรวจสอบนะคะแล้วก็ได้นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มซึ่งถ้าหากว่าผิดในเรื่องของพรบการพนันในในเรื่องที่กระทำความผิดในเรื่องของการตั้งบ่อนพวกนั้นที่ไม่รับกฎไม่ได้รับอนุญาตก็ผิดอยู่แล้วนะคะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้เลยอย่างผู้ประกอบการนิติบุคคลที่ท่านนำเรียนว่าไม่ให้ความร่วมมือถ้าหากว่าตรวจสอบได้มีความแน่ชัดแล้วว่าเขาทำผิดพรบไม่ว่าจะเป็นพรบอาคารชุดพรบโรงแรมจริงๆเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันทุกอย่างที่ฉันได้นำเรียนมาค่ะก็คือมันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการรวบรวมหลักฐานพยานต่างๆเพื่อที่จะสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้เช่นเดียวกันค่ะท่านสมาชิกพี่น้องประชาชนทุกๆท่านถ้าหากว่าใครมีข้อมูลมีหลักฐานอะไรที่สามารถที่จะมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้ อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะทำให้การดำเนินการนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนที่จะรู้ดีที่สุดว่ามีการทำผิดกฎหมายนั่นก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆคนที่อยู่ในอาคารคนที่อยู่ในอาคารชุดต่างๆดังนั้นท่านอาจจะส่งข้อมูลมาให้ทางศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้นะคะที่หมายเลขหนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมที่มีอยู่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดท่านก็สามารถที่จะส่งข้อมูลหลักฐานต่างๆให้เราได้ด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองนะคะหรือว่ากรมที่ดินที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่ในชั้นของการอนุญาตนะคะให้สร้างให้ใช้ให้ขายให้เช่าเราทำงานอย่างใกล้ชิดค่ะและดิฉันคิดว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะร่วมมือกันกับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชนเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนมากที่สุด ดิฉันเองได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่นะคะว่าหลังจากที่เราได้รับทราบแล้วเนี่ยว่าตรงนี้มี แนวโน้มว่าจะมีการกระทำผิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราทำยังไงเจ้าหน้าที่บอกว่าเราก็ตรวจสอบทันทีค่ะได้สอบถามไปทางนิติบุคคลนะคะแล้วก็ได้ส่งทางเจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะขอเข้าไปดูในเรื่องของ ข้อร้องเรียนต่างๆนั้นว่าเท็จจริงแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็ ในหลายๆเคสนะคะก็ได้รับความร่วมมือสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ปัญหาก็หมดไปแต่ในหลายๆเคสก็มีอย่างที่เป็นข่าวปรากฏขึ้นว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่างผู้ที่ให้บริการกับผู้มาใช้บริการด้วยนะคะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทลายกำแพงกั้นตรงนี้ลงไปได้นะคะให้ความรู้อย่างที่ฉันได้นำกล่าวไปว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้ผู้เช่ารายอื่นๆที่รับผลกระทบนั้นส่งข้อมูลมาให้กับทางเราเราเองก็ไม่นิ่งเฉยนะคะเราก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ความจริงนั้นปรากฏมากที่สุดฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนนะคะได้ส่งข้อมูลเข้ามาดิฉันเองดิฉันคิดว่าระเบียบที่ทางท่านเองเนี่ยได้ อาจจะนำเสนอว่าอยากที่จะให้มีอะค่ะมันก็อาจจะไม่เท่ากับการที่เจ้าหน้าที่ได้ลงมือไปปฏิบัติจริงๆแล้วก็ใช้พรบที่เรามีอยู่นั้นให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงไปตามข้อบังคับตรงไปตามหลักเกณฑ์มากที่สุดด้วยวันนี้ดิฉันคิดว่าเราสามารถที่จะหาแนวทางในการป้องกันได้ตั้งแต่สาเหตุนะคะต้นตอของปัญหารวมถึงการได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง
โอกาสมาตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีแล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มาตอบนะครับก็อยากจะฝากนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มันคงไม่สามารถที่จะให้กระทรวงมหาดไทยเป็นเพียงเจ้าภาพนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับต่างชาติด้วยก็คงต้องประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางกองบังคับการกองบัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับในการตรวจสอบคนที่จะเข้าออกประเทศเพราะว่า ทุกวันนี้หลายประเทศเราให้ฟรีวีซ่ารวมถึงการจดทะเบียนเพราะว่า ในกรรมาธิการ ดี อี แล้วก็พาณิชย์เนี่ยก็ส่งสะท้อนมาเหมือนกันว่ามันมีทุนต่างชาติที่มาจดทะเบียนโดยใช้นอมินีคนไทยแล้วก็บริษัท law firm ของไทยในการช่วยในการจดทะเบียนเพื่อมาลงทุนทำธุรกิจซึ่งมันดีนะครับที่จะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตแต่มันคงจะเป็นข้อเสียหากคนเหล่านี้ใช้ช่องทางหรือช่องว่างของกฎหมายในการที่จะมานำเงินตราในประเทศขนย้ายออกไปกลับไปสู่ประเทศต้นทางก็ฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับให้ร่วมกันประสานกับหลายหน่วยงานเพื่อให้ปัญหานี้มันถูกแก้ไขอย่างยั่งยืนขอบคุณมากครับ